สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ครูตาลจะมาสอนเรื่องการเขียนจดหมายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเขียนจดหมายกันเลยนะคะ นี่ก็คือหน้ากระดาษของครูตาลนะคะ ลำดับแรกเลยที่เราจะต้องเขียนก็คือที่อยู่ค่ะ เริ่มต้นด้วยการหาตำแหน่งกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ จากนั้นหาตำแหน่งกึ่งกลางกระดาษด้านขวามือ ในที่นี้ครูตาลก็จะทำให้นักเรียนเห็นชัดขึ้นโดยการทำให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ พอได้เส้นกลางหน้ากระดาษด้านขวามือแล้วนะคะ เราก็ทำการเขียนที่อยู่ของเราได้เลยค่ะ ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษด้านขวามือ โดยเขียนที่อยู่ของผู้เขียนนะคะเด็กๆถัดมาจากที่อยู่นะคะก็จะเป็นวันเดือนและปีค่ะ ให้เขียนตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษอย่างนี้เลยนะคะ วิธีการเขียนวันที่นะคะ เราจะไม่มีคำว่าวันที่นะคะ ใส่ตัวเลขและเดือนปีพศได้เลยค่ะ ไม่ต้องมีพอจุดสอจุดนะคะเด็กๆ ถัดมานะคะก็จะเป็นคำขึ้นต้นค่ะซึ่งจะต้องเว้นห่างจากขอบกระดาษซ้ายมือเข้ามา หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง นิ้วในที่นี้คือ หนึ่ง นิ้วไม้บรรทัดนะคะ ไม่ใช่เด็กๆเอามือไปวัดแล้วนับว่าเป็น หนึ่ง นิ้วนะคะ หลังจากที่เราวัดจากไม้บรรทัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเขียนคำขึ้นต้นในที่นี้ก็คือครูตาลจะเขียนจดหมายถึงคุณปู่คุณย่านะคะ ครูตาลก็ขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพ ก่อนที่เราจะไปดูการเขียนจดหมายกันต่อนะคะ เดี๋ยวครูตาลขอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการแทนตัวผู้เขียนและผู้ที่เราเขียนถึงนะคะ ถ้าเราเขียนถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ แทนตัวผู้เขียนเองนะคะ อาจจะใช้คำว่าผม กระผม หนู หลานก็ได้นะคะ ส่วนถัดมานะคะ แทนผู้ที่เราเขียนถึงนะคะ เราควรจะเขียนว่าคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ท่านนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ล่ะ เราจะแทนตัวผู้เขียนเองว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ จะเป็นผม กระผม หรือหนูก็ได้นะคะ ส่วนการแทนผู้ที่เราเขียนถึงก็คือ เราก็จะเขียนถึงว่าคุณพ่อ คุณแม่แบบนี้นะคะ จะดูสุภาพและน่ารักกว่าค่ะ ถัดมานะคะ ถ้าเราจะต้องเขียนถึงลุงป้าน้าอานะคะ เราจะแทนตัวผู้เขียนหรือตัวเราเองว่า ผม หนู หลานนะคะ แทนผู้ที่เราเขียนถึงว่าคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา หรือท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่จดหมายของเราต่อค่ะ หลังจากที่มีคำขึ้นต้นแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยเนื้อเรื่องนะคะ ที่เราจะเขียนถึงผู้ที่เราเขียนถึงค่ะ จะเขียนกี่ย่อหน้าก็ได้นะคะ หลังจากที่เรานะคะเขียนเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องมีคำลงท้ายค่ะคำลงท้ายนะคะ ในที่นี้ก็จะเขียนว่าด้วยความเคารพอย่างสูง ซึ่งนะคะคำลงท้ายเนี่ยจะเขียนตรงกับวันที่เลยนะคะ ก็คือตรงกับเส้นกึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นการลงชื่อผู้เขียนค่ะ ในที่นี้ก็คือครูตาก็สมมุติชื่อเป็นหนึ่งรักสงบนะคะ ซึ่งการลงชื่อผู้เขียนนะคะ ก็คือเขียนกึ่งกลางกับคำลงท้ายนะคะ อยู่ระหว่างคำลงท้ายนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การเขียนจดหมายค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการจ่าหน้าซองค่ะ การเขียนจ่าหน้าซองนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบด้านหน้านะคะ ซึ่งเราจะเขียนที่อยู่ของตนเองนะคะ ก็คือตรงที่ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากค่ะ ส่วนผู้ที่เราเขียนถึงนะคะ จะอยู่ตรงกลางค่ะ ก็คือชื่อและที่อยู่ผู้รับค่ะ เมื่อเขียนแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากก็จะต้องเขียนชื่อก่อน ตามด้วยที่อยู่นะคะ ในช่องสี่เหลี่ยม เราจะเขียนใส่รหัสไปรษณีย์ค่ะ ชื่อที่อยู่ผู้รับก็เช่นกันนะคะ ต้องเขียนชื่อให้ชัดเจนนะคะ ที่อยู่ แล้วก็ตามด้วยรหัสไปรษณีย์เช่นกันค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การเขียนจดหมายและการจ่าหน้าซองที่ครูตาลนำมาฝากในวันนี้ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ครูตาลก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ หรือใบงานมาให้นักเรียนทำ คำชี้แจงก็คือ จงเขียนจดหมายลาป่วยลงในแบบฟอร์มที่กำหนดให้ต่อไปนี้ค่ะ ครูตาลก็ได้ทำแบบฟอร์มไว้ให้แล้วนะคะ ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปวิดีโอ หรือสามารถพิมพ์มาถามคุณครูได้ในห้องไลน์เลยนะคะ ด้านบนสุดนะคะ ควรจะเขียนอะไรถัดมาคืออะไรนะคะ ดูให้ดีนะคะ อย่าเขียนสลับกันระหว่างที่อยู่วันที่นะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูตาลดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ